ตรวจสภาพในระหว่างเดินทางครับ สวัสดีครับ สุผู้สุคนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางออกมาจากอุดรได้ไกลเติบแล้วนะครับ ใกล้สิเข้าศรีบุญเรืองแล้วนะครับเรามาตรวจสภาพรถว่า ในระหว่างเดินทางมานี่มีจุดใดที่ เราควรเสริมเติมแต่งบ่นะครับ จุดที่หนึ่งก็คือผ้ารองนี่ครับ เดี๋ยวจะเอาผ้ามัดนะครับ นอกนั้นก็ นี่ครับ สายรัดเราเขาก็ยังแน่นดี ตรวจสภาพ เขาสิเดินทางไปเกี่ยวข้าวนะครับ อยู่ดินดำภูเวียงนะครับ เตรียมความพร้อม ในการเกี่ยวข้าวนะครับ สภาพล้อเขาก็ยังโอเคครับ ทุกจุดยังโอเคครับในการเดินทาง กับประมาณ125โลนะครับฮอดบ้าน อุปกรณ์รถนะครับก็อยู่นี่ ไถ สภาพโดยรวมก็ยังปกตินะครับ ไปทางนี้กับหนองบัวครับ ด้านหลังนี่เขาก็ไปศรีบุญเรืองนะครับ แน่นหนาดีนะครับเดินทางตลอดปลอดภัยครับเขาออกมาแต่เช้าครับ ถ้ามาสายแล้วมันสิฮ้อนนะครับ การวิ่งก็แล่นอยู่ประมาณ40 ถึง 80ครับบ่เกินนี้นะครับ กับ L40 โอเคครับ ตรวจสภาพนำกันนะครับ เดินทางต่อนะครับ สวัสดีครับผม